ปวดคอใช่ไหมคะ ลองมาเช็คร่างกายของตัวเองดูว่ามีผิดปกติอะไรบ้าง วันนี้หมอเมย์จะพาเพื่อนๆนะคะ ที่มีอาการ office syndrome ปวดคอปวดบ่า ลองมาเช็คตัวเองง่าย ๆ ค่ะว่าเรามีปัญหาของกล้ามเนื้อ หรือว่าเรามีปัญหาของหมอนกระดูกที่คอร้าวลงแขน หรือว่ามีการกดเบียดทับเส้นประสาทหรือไม่ง่าย ๆ ด้วยตัวเองกันค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะ จะเช็คพิสัยข้อต่อของบริเวณคอหรือ range of motion ของ neck นั่นเองนะคะ มาดูพิสัยข้อต่อของบริเวณคอก่อนนะคะ คอเราเนี่ยกระดูกเนี่ยมันเป็นท่อนเล็กๆ เรียงต่อกัน แล้วก็จากการทำการโค้งลงแหงนขึ้นได้เนาะเรามาดูท่าแรกกันก่อน ลองก้มลงมาให้คางพยายามติดชิดกับบริเวณอกนะคะ ถ้าหากว่ามีอาการตึงหรือว่ามีอาการปวด หรือก้มสุดก้มได้แค่นี้เอง แสดงว่ากล้ามเนื้อคอด้านหลังของเราจะค่อนข้างตึงนะ ถัดมาลองแหงนขึ้นดูค่ะแหงนขึ้นดูซิว่าได้แค่ไหน จริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะแหงนจนตาเราอะสามารถมองเพดานได้ บางคนอาจจะแหงนได้แค่ประมาณ 45 องศาแล้วก็สุดติดละ แสดงว่ากล้ามเนื้อคอบริเวณด้านหน้านะคะ ของเพื่อนๆอาจจะมีอาการเกร็งมีอาการยึด หรืออาจจะเป็นกระดูกคอของเพื่อนๆอาจจะมีการ อักเสบ แล้วก็เกิดการยึดกันก็ได้ในบางโรคอย่างเช่น ankylosing spondylitis นะคะ ก็จะมีการยึดแข็งของข้อต่อ ดังนั้นเราก็จะแหงนได้ไม่สุดนะะลองเช็คดูนะก้มเสร็จแหงนเนาะ ผ่านไหม ผ่านใช่ไหมคะ ผ่านเสร็จเรามาถัดไปมาดูหันข้างบ้างค่ะ หรือ lateral rotation ก็คือหันมองเพื่อนข้างๆ ทีนี้เวลาหันดูให้ดี บางคนหันตัวไปแบบนี้ไม่ได้ ล็อกตัวให้นิ่ง ถ้าเราไม่มีที่ล็อกจริงๆ เราอยู่กับฝาผนังที่บ้านก็ได้ ชิดเลย เสร็จแล้วก็ค่อยๆหันดูซิว่าตาเราสามารถมองไปด้านข้างสุดไหม หรือว่ามองไปไม่สุดแล้วเริ่มติด ในบางคนนะคะที่มีปัญหา office syndrome ส่วนใหญ่หันเสร็จปั๊บจะรู้สึกตึงบริเวณสะบักตรงนี้บริเวณสะบักหรือว่าจะตึงตรงบริเวณคอก็จะหันได้ไม่สุดนะคะ หรือเวลาจะหันหาเพื่อนต้องไปทั้งตัวเคยเจอไหมแทนที่จะแบบหันเพื่อนเพื่อนทักหันไปได้ไปไม่ได้ไปต้องไปแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของคอค่อนข้างตึง เราลองเช็คดูว่าเราสามารถหันข้างได้สุดหรือเปล่านะข้างไหนตึงกว่ากันเทียบด้วย เพราะสองข้างซ้ายขวามักจะตึงไม่เท่ากันนะบางครั้งเนี่ยเราอาจถนัดกับการนอนดูทีวี สมมุติว่าทีวีเราต้องนอนตะแคงขวาใช่ไหมเราก็นอนหนุนหมอนหลายใบแล้วเราดูทีวี แบบนี้นานๆเนี่ยสะบักบริเวณข้างขวากับคอข้างขวาของเราเนี่ยตึงกว่าด้านซ้ายนะคะ ลองสังเกตดูนะได้หลายท่านแล้วนะก้มเงยแล้วก็หันซ้ายหันขวาทีนี้ ท่านี้ดูให้ดีมันเป็นการรวมกันระหว่าง2ท่าก็คือเป็นการเอียงด้วยแล้วก็หมุนด้วยนะคะก็จะเป็นลักษณะของการเอียงลงแบบเอียงข้างแบบนี้เสร็จแล้วเราก็หมุนขึ้นนิดนึงอ่ะนี่อันนี้ท่านี้เราจะดูอะไรเราจะดูกล้ามเนื้อคอด้านหน้าดูซิว่ามันตึงไหมถ้าเพื่อนๆทำท่านี้อาจจะตึงบริเวณคอด้านหน้าหรืออาจจะปวดบริเวณสะบักด้านหลังแล้วก็ล้าวลงแขนถ้าทำท่านี้แล้วล้าวปื๊ดวิ่งลงแขนอันนี้มีแนวโน้มจะเป็นหมอนกระดูกทับเส้นประสาทอันนี้รีบไปหาคุณหมอนะคะแต่ถ้าแหงนขึ้นแล้วรู้สึกขัดแค่ตรงสะบักหรือว่ารู้สึกแป๊บจี๊ดลงมาตรงบริเวณสะบักแค่นี้อันนี้อาจจะเป็นกล้ามเนื้อที่มันยึดอักเสบได้นะคะ หลังจากดูพิสัยข้อแล้วนะคะมาดูกันว่าเพื่อนๆมีภาวะไหล่ห่อคอยื่นไหมจริงๆแทบไม่ต้องวัดอะไรเลยให้เพื่อนดูให้เวลาเรานั่งทำงานนั่นแหละว่าเวลาเราเผลอๆเนี่ยเรามีภาวะไหล่ห่อคอยื่นแบบนี้เวลานั่งทำงานหรือเปล่านะคะแต่ถ้าอยากจะวัดให้มีตัวชี้วัดชัดเจนวิธีการเป็นแบบนี้ค่ะเราลองหาฝาผนังนะคะหรือว่าพื้นผิวที่สามารถพิงได้ เราก็ไปยืนชิดเลยไปยืนชิดเสร็จทีนี้เราก็ ยืนในท่าที่ไม่ใช่ว่าพยายามยืดขึ้นนะเป็นท่ายืนที่เรายืนแล้วรู้สึกสบายนะคะไปชิดเลยให้หลังชิดเสร็จทีนี้เราอาจจะต้องรบกวนเพื่อนละให้เพื่อนวัดระยะจากคอด้านหลังของเราบริเวณนี้ค่ะ จนถึง ฝาผนังแล้วก็ให้เพื่อนวัดระยะออกมาเป็นเซนติเมตรให้ดูซิว่าได้กี่เซนติเมตรถ้าเพื่อนๆได้ มากกว่า7เซนติเมตรแสดงว่าเพื่อนๆน่าจะเริ่มมีภาวะไหล่ห่อคอยื่นแล้วค่ะ มาถึง part ที่3นะคะก็เป็น part ที่ ลองกดเองจะบอกว่าดูอันนี้แล้วแทบไม่ต้องไปหาหมอเลยนะตกงานกันหมดเลยทีเดียวนะคะ part ของการกดนะคะลองกดกล้ามเนื้อของตัวเองง่ายๆบริเวณบ่ากล้ามเนื้อ upper trapezius บริเวณนี้นะลองนำใช้มือซ้ายแตะไปที่ไหล่ข้างขวาแล้วก็ลองจับดูซิอาจจะมีก้อนกล้ามเนื้อตึงๆหรือว่าเกร็งๆขึ้นมานะคะเป็นลำแล้วลองใช้การกด ใช้นิ้วเราเนี่ยค่ะกดลงไปบางครั้งอาจจะเกิดอาการ refer pain ที่ ตาม pattern ของกล้ามเนื้อ upper trapezius มันจะขึ้นราวขึ้นไปบริเวณขมับเลยบางคนจะเป็นบางคนอาจจะมีแค่กดแล้วก็เจ็บบริเวณกล้ามเนื้อตรงนี้นะคะอันนี้ก็เรียกว่ามี myofascial pain หรือว่ามี trigger point ตรงบริเวณกล้ามเนื้อ upper trapezius เหมือนกันนะผ่านไป1มัดแล้วมาที่2ลองใช้ปั้นนิ้วโป้งเรานะคะกดลงไปวางลงไปตรงนี้ท้ายทอยนะ วางลงไปที่ท้ายทอยแล้วก็ลองกดดูก้มเก็บคางเล็กน้อยนะคะลองมือกดเข้าไปตรงบริเวณมันจะมีหลุมเล็กๆอันหนึ่งลองกดดู กดด้วยแรงพอประมาณแช่ไว้ หมอเมย์ว่าไม่เกิน10วินาทีหรอก จะมีอาการปวดเกิดขึ้นหรือว่ามีอาการร้าวไปบริเวณขมับนะบริเวณศีรษะก็ได้นะคะพวกนี้ก็จะเป็นการเช็คว่าเรามี trigger point อยู่บริเวณกล้ามเนื้อ ใต้ฐานกะโหลกหรือเปล่าเนาะถัดมานิ้วโป้งเหมือนเดิมกดด้านข้างต่ำจากหูลงมานิดหนึ่งลองกดดูกดอาจจะมีความตึงบางคนบอกนี่กล้ามเนื้อหรอของพี่แข็งเหมือนกระดูกเลย <laughs> นะลองกดดูเหมือนกันใช้เวลากดไม่เกิน10วินาทีค่ะถ้า มีอาการปวดหรือว่ามีอาการมึนหัวอันนั้นอาจจะเป็นกล้ามเนื้อเกร็งที่บริเวณคอได้เช่นเดียวกัน ถัดมาอีกมัดหนึ่งมัดด้านหน้านะคะมัดที่เรียกว่า sternocleidomastoid มัดนี้เป็นมัดที่ทำให้เกิดอาการเวียนหัวคลื่นไส้ตาพร่ามัวนะใจสั่นแล้วก็อาจจะเป็นมีเสียงในหูแบบนี้ได้มัดนี้เป็นมัดที่ คนเป็นกันเยอะแต่ว่าเราไม่รู้สาเหตุทีนี้ลองจับแบบนี้ค่ะหมอเมย์ไม่แนะนำให้ไปบีบขยี้เองนะคะอาจจะตรวจเองง่ายๆโดยการใช้ มือเราอาจจะลองค่อยๆกดเบาๆลงไปบริเวณกล้ามเนื้อนะคะมันจะมีมัดหนึ่งตรงนี้ ที่มันขึ้นมาหนาๆตรงนี้นะแล้วก็อาจจะลองใช้มือเราจับเข้าไปให้ลึกแล้วก็ลองกดดู อันนี้บางคนถ้ากดแล้วเจ็บ ก็แสดงว่าน่าจะมีการอักเสบแต่ถ้าหากว่ากดแล้วไม่เจอไม่แนะนำให้ไปนวดขยี้นะคะอาจจะส่งผลให้เกิดปัญหาการทำงานของหัวใจที่ผิดปกติได้ในบางเคสบางรายอันนั้นอันตรายนะคะลองเช็คเองง่ายๆดูก่อน ลองเช็คดูค่ะ3 part หลักๆลองเช็คกันแล้วใช่ไหมคะอาการเป็นยังไงกันบ้างมีปวดมีจี๊ดมีแป๊บมีตึงหรือว่ามีร้าวลงแขนบ้างหรือเปล่านะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆมีนะคะ แนวโน้มจะเป็นปัญหาของ office syndrome จริงๆแล้วล่ะแล้วก็ค่อนข้างจะเรื้อรังทำให้การตึงตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะคะจริงๆวิธีการรักษาเนี่ยไม่ได้ยากเลย routine ที่เพื่อนๆทำเองได้ก็คือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเดี๋ยวหมอเมย์จะแนบลิงก์เผื่อไว้ให้เพื่อนๆนะคะก็เป็นการยืดกล้ามเนื้อเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะอาจจะเป็นการประคบร้อนเย็นแบบนี้ได้หมดรวมถึงถ้าหากว่ามีปัญหาแล้วรู้สึกว่าแก้ปัญหาให้ตนเองไม่ได้แล้วหลังจากที่เราดูแลตัวเองระดับหนึ่งนะคะก็อาจจะแนะนำพบผู้เชี่ยวชาญน่าจะแก้ไขปัญหาให้ได้ดีกว่าแล้วก็ตอบโจทย์กว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของพฤติกรรมนะคะการทำงานหน้าคอมพิวเตอร์การนอนการใช้โทรศัพท์มือถือแล้วก็การก้มถ้ายังอยู่ในกิจวัตรแบบนี้นะคะก็ยังมีแนวโน้มที่จะเป็นใหม่ได้อีกดังนั้นต้องบริหารจัดการพฤติกรรมนะคะแล้วก็ตัว trigger factor ต่างๆให้ดีเพื่อลดการเกิดแล้วก็ลดการเป็นเรื้อรังนะคะ วันนี้ดูคลิปของหมอเมย์แล้วถ้าชอบถ้ารู้สึกว่ามันดีมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะก็แชร์เผื่อเพื่อนๆแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook นะคะ May Clinic คลินิกนักวิ่งโดยหมอเมย์เราไม่ได้รักษาแค่เรื่องวิ่งนะคะอย่าลืมเรารักษาทุกๆเรื่องเกี่ยวกับเรื่องปวดและกล้ามเนื้อฝาก YouTube ด้วยนะคะ May Clinic Channel ก็ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า แน่นอนตรวจหลังไปแล้วตรวจคอไปแล้วก็ต้องมีส่วนอื่นนะคะไว้ติดตามกันค่ะ